คลิปของเราได้รับการสนับสนุนการติดเหลืองอย่างเป็นทางการจากบอทของ YouTube นะครับ ซึ่งบอทของมึงอ่ะมันโคตร genius เลย เพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าคลิปมันไม่เรียงกันก็ใช่แล้วมันเป็นความผิดของมันนั่นแหละ แล้วก็ขอ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมติดเหลืองอยู่อย่างนี้ต่อไปอ้อหลายวันแล้วปลดเหลืองให้ตูสักทีสิเว้ย แล้วก็ท่านใดหากอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คาแรคเตอร์โปรไฟล์ อีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ก็จะเป็นตัวละครที่มีเพื่อนๆขอมาเช่นกัน ซึ่งผมก็ถือโอกาสนี้ทำให้แล้ว แล้วก็เป็นการรออีกคลิปที่จะปลดเหลืองด้วย ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเด็กแสบแห่งสถาบันที่มีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยี ซึ่งยายหนูนี่เป็นเด็กแสบที่สร้างความเดือดร้อนอยู่บ่อยๆ ก็ถึงขั้นโดนจับขังเพื่อคุมความประพฤติเลยทีเดียว และจะเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากคุโรอุซางิ ชื่อเต็มๆของน้องก็คือ Kurosaki Koyuki ขอย้ำอีกครั้งนะครับอีหนูนี่ชื่อโคยูกิไม่ใช่คุโรอุซางิ ซึ่งคุโรอุซางิน่าเป็นชื่อเล่นที่มีคนตั้งให้เธอ เจ้าตัวเป็นนักเรียนปีหนึ่งของสถาบันมิลเลนเนียม สังกัดในปัจจุบันก็คือเซมินาแม่นแล้ว ตัวน้องอยู่สภานักเรียนของมิลเลนเนียม ซึ่งในปัจจุบันเจ้าตัวอยู่ระหว่างถูกควบคุมความประพฤติ โคยูกิเป็นสาวน้อยที่มีความสูง 149 เซนติเมตร เกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ มีงานอดิเรกในการหนีและทดสอบดวง ซึ่งก็เป็นสาวน้อยที่มีงานอดิเรกสุดอินดี้คนหนึ่งเลย ในส่วนของบุคลิก โคยูกิเป็นสาวน้อยที่มีความเป็นมิตรสูง ดูไม่เป็นพิษเป็นภัย แต่นั่นเป็นมุมมองจากคนภายนอกเท่านั้น จริงๆแล้วโคยูกินะเป็นเด็กที่เรียกได้ว่าเด็กแสบคนหนึ่งเลยเจ้าตัวชอบปล่อยตัวตามอารมณ์ เป็นคนหัวร้อน ขี้เบื่อ ขี้รำคาญ ซึ่งนั่นมันก็มักจะมาพร้อมกับแพ็กเกจในการสร้างปัญหาของน้องแก โคยูกิเป็นเด็กสาวที่ไร้สามัญสำนึก ขาดความรับผิดชอบ ไม่เคยยอมรับความผิดพลาดของตัวเธอเลย ตัวเธอมีนิสัยชอบไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน โดยเฉพาะเปิดโปงความลับของคนอื่นเนี่ย บอกตรงๆเลยว่าโปรดปราน และที่ทำไปน่ะเป็นความสนุกส่วนตัวล้วนๆ โดยไม่มีอะไรเจือปนสักนิดนึงเลย ในทางด้านร่างกายโคยูกิแสดงให้เห็นแล้วว่าตัวเธอมีทั้งความเร็วและความทรหด ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้มาจากสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้เลย มันได้มาจากการวิ่งหนีรุ่นพี่เมจิ๋วอย่างเนรุอย่างเอาเป็นเอาตาย ถึงแม้ว่าตัวเนรุในตอนนั้นจะไม่ได้เอาจริงเลยก็เถอะนะ ตอนนั้นเธอได้แค่วิ่งไล่ให้เด็กมันกลัวเพื่อเอาความสนุกแบบเพียวๆ ในส่วนของอาวุธประจำตัว ตัวเธอใช้ปืนกลเบา M60E6 ตัวปืนนี้เป็นรุ่นปรับปรุงของ M60E4 โดยมีการนำไปใช้โดยกองทัพเดนมาร์ก มีน้ำหนักประมาณ 9 กิโลกรัม ซึ่งนอกจากนั้นโคยูกิยังมีการใช้ระเบิดในการต่อสู้อีกด้วย ในส่วนของการต่อสู้โคยูกิแสดงให้เห็นในเนื้อเรื่องแล้วว่าตัวเธอก็มีฝีมืออยู่พอสมควร แม้ว่าจะไม่ได้เก่งในระดับเอลิท แต่ตัวเธอกลับมีความสามารถที่หลายๆคนไม่มี ซึ่งนั่นก็คือพรสวรรค์ในการถอดรหัสของเธอ หรือที่เรียกกันว่า Cryptanalysis โคยูกิเป็นสาวน้อยที่มีพรสวรรค์เรื่องนี้มาโดยกำเนิด เป็นพรสวรรค์ในการถอดรหัสทางคณิตศาสตร์ แม้ว่ามันจะดูใช้งานได้ยุ่งยาก แต่ในยุคที่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในโลกดิจิตอลแล้ว มันเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมมาก โคยูกิสามารถถอดรหัสจากการเข้ารหัสที่ดีที่สุดของมิลเลนเนียมได้ภายในเวลาเพียงแค่อึดใจ แม้ว่ามันจะเริ่มจากศูนย์แต่ก็เร็วจนกระทั่งแฮกเกอร์ก็ยังอาย การที่เธอจะทราบเกี่ยวกับหลักการเข้ารหัสหรือ password นั้นก็ไม่มีผลด้วย อธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือการเปลี่ยนรหัสและการเปลี่ยนวิธีการเข้ารหัสไม่สามารถป้องกันการเจาะระบบของโคยูกิได้นั่นแหละ ส่วนวิธีการนั้นคนธรรมดาก็ทำได้ยาก มันทำได้จากสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณล้วนๆ และนี่เป็นเหตุผลที่ตัวเธอถูกรับมาเป็นสมาชิกของเซมิน่า พรสวรรค์อีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวก็คือ เธอเป็นเด็กนิสัยที่ค่อนข้างยียวนกวนประสาท และมักจะท้าทายอีกฝั่งเสมอ และมันมักจะสำเร็จด้วย ในส่วนของของแสลงของน้องแก โคยุกิแพ้ทางโนอาอย่างมาก และตัวน้องแกก็ยังแพ้ทางอุปกรณ์ที่มันโบราณอีกด้วย แต่สิ่งที่แพ้ทางมากที่สุดก็คือดวง ซึ่งดวงของน้องแกเนี่ยมันค่อนข้างแย่ แม้ว่าจะเป็นตัวป่วนและค่อนข้างติงต๊องอยู่หน่อยๆ แต่โคยุกิก็ไม่ใช่เด็กธรรมดาธรรมดา ตัวเธอมีสติปัญญาที่ดี สาวน้อยผู้นี้ก็มักจะมีแผนหรือทางหนีทีไล่เตรียมไว้เสมอ แต่มันน่าเสียดายที่น้องแกเป็นพวกลนลานเวลาเกิดปัญหา เพราะงั้นมันจึงใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ ทางด้านความสัมพันธ์โดยส่วนใหญ่น้องแกจะเกี่ยวข้องกับเซมิน่าและก็ CNC ในส่วนของเซมิน่าแล้วทุกคนต่างทราบดีว่าโคยุกินั้นเป็นตัวแสบประจำเซมิน่า ด้านความสามารถแม้ว่าจะสุดยอดก็จริง แต่การควบคุมใจเด็กน้อยให้ทำตามคำสั่งมันก็ยุ่งยากพอกัน ในส่วนของยูกะก็มีปัญหาเรื่องการควบคุมความประพฤติของน้องแก นั่นก็เพราะว่าโคยุกิมักจะไม่เชื่อฟังยูกะ เรียกได้ว่าเถียงคำไม่ตกฟากนั่นเอง และถึงจะใช้กำลังในการทุบตีก็ไม่ได้ทำให้พฤติกรรมของน้องแกดีขึ้นเลย แต่สำหรับโนอานี่เป็นหนังคนละม้วนเลยนะ โคยุกิแสดงอาการอย่างชัดเจนว่าตัวเธอกลัวโนอาอย่างมาก และไม่ว่าจะเป็นคำขอร้องใดๆจากคุณเลขาของเซมิน่า รุ่นน้องตัวแสบนี้ก็พร้อมจะทำให้เสมอ ถึงแม้ว่ามันจะทำจากความจำใจก็เหอะ ในส่วนของริโอเราจะรู้แค่ว่าริโอใช้ประโยชน์จากโคยุกิในการยักยอกเงินจากเซมิน่าเท่านั้น ซึ่งในเนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีการอธิบายอะไรเพิ่มเติม ในส่วนของแก๊งเมด CNC สำหรับชมรมนี้เกือบทุกคนจะรู้จักโคยุกิทั้งหมด ถ้าให้อธิบายความสัมพันธ์ง่ายๆก็คือโคยุกิก่อเรื่องโดนชมรมเมดไล่จับ ส่งเข้าห้องขัง น้องหนีออกมา แล้วมันก็จะวนลูปแบบนี้ต่อไปนั่นแหละ ล่าสุดห้องขังที่ยูกะใช้นั้นมีการการันตีการป้องกันการหนีของโคยูกิด้วยการใช้ระบบแบบโคตรโบราณ โดนทั้งแม่กุญแจโซเล็กกับระบบความปลอดภัยรุ่นลุงยังหนุ่มไป ตัวน้องแกถึงกับสิ้นฤทธิ์เลยทีเดียว และเพราะว่าเจอกันบ่อยๆก็เลยสนิทกันแบบแปลกๆ ถึงแม้ว่าจะกลัวโดนอัดจากประสบการณ์ครั้งก่อนๆก็จริง แต่ก็ไม่มีแววว่าจะเข็ดจะหลาบ แน่นอนว่าเรื่องยุ่งยากแบบนี้นั้นทำให้ท่านหัวหน้าเมจที่แสนซาเวจนั้นค่อนข้างไม่สบอารมณ์สักเท่าไหร่ ถ้าเจอกันอีกทีก็แน่นอนว่าจะต้องโดนเบิร์ดกะโหลกอย่างแน่นอน โคยูกินั้นเป็นเด็กที่เราสามารถเรียกได้ว่าอัจฉริยะได้ แต่พวกอัจฉริยะกับคนบ้านั้นก็มักจะมีเส้นบางๆกันอยู่เสมอ ซึ่งนั่นก็คือโคยูกิ แม้ว่าสถาบันมิเลเนียมนั้นจะเป็นสถาบันที่ขึ้นชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ตามที่ แต่ก็มีเด็กบางคนที่เชื่อเรื่องที่ไม่ค่อยจะเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ และจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Kurosaki Koyuki ผู้นี้นี่เอง สาวน้อยผู้นี้เปี่ยมไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ความซุกซน และที่สำคัญเธอเชื่อเรื่องดวงอย่างมาก ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยที่เราจะเห็นเด็กคนนี้ไปสิงอยู่ในร้านเกมบ้าง หรือในคาสิโนบ้าง ส่วนเกมที่น้องแกชอบเล่นนั้นก็มักจะเกี่ยวข้องกับ RNG ซึ่งมันก็คือระบบสุ่มนี่แหละ ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึง RNG ในเกมไว้ครับ ใน PVP นั่นแหละ ไม่น่าจะแพ้ แต่ทำไมมันแพ้วะ เฮ้ย ถ้าถามว่าน้องแกชนะไหม คำตอบก็คือแพ้นะ แต่ถ้าถามว่าน้องยอมแพ้หรือเปล่า คำตอบของเธอก็คือไม่ เหตุผลก็มาจากที่ว่าตัวเธอนั้นแพ้เกมพวกนี้บ่อยจนชินแล้ว และถ้างวดไหนเกิดชนะขึ้นมาก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิต แม้ว่านั่นจะแลกมากับเงินทั้งหมดในกระเป๋าสตางค์ของเธอก็ตามที ก็เหมือนกับที่เราเห็นในอีเวนต์ของบันนี่นั่นแหละ ซึ่งเจ้าตัวเล่นคาสิโนแหลกลานจนได้เป็นแขก VIP บนเรือ แม้ว่าจะล้มสักกี่ครั้งหมดตัวสักกี่หนก็ไม่เป็นไร ขอแค่ชนะก็เป็นพอ นั่นเป็นความมุ่งมั่นของเจ้าตัว และเป็นปณิธานอันแรงกล้าที่ไม่ถูกทำลายลงง่ายๆ เรื่องราวของสถานที่ซึ่งเหมือนจะเป็นบ้านของสาวน้อยที่ชื่อว่าโคยูกิ คุณเคยสังเกตไหมว่าน้องโคยูกินั้นทั้งโดนทั้งตบทั้งตีทั้งกักบริเวณทำไมอาการมันไม่ดีขึ้นเลย เรื่องนี้มันก็มีสาเหตุรองรับอยู่นะ ซึ่งเราก็มาพิจารณาไปพร้อมๆกันเลย หากจะถามว่ามีนักเรียนคนไหนในมิเลเนียมที่ต้องถูกกักบริเวณบ่อย Kurosaki Koyuki นั้นนับว่าเป็นชื่อแรกที่เหล่านักเรียนของมิเลเนียมจะพูดขึ้นมา ด้วยความสามารถที่เรียกได้ว่าพรสวรรค์ และความไร้สามัญสำนึกของเจ้าตัว ความเป็นเด็กแสบของโคยูกินั้นก็นับว่าเป็นพรสวรรค์ได้ด้วย เอาเป็นว่าเราก็ยัดมันลงในช่องพรสวรรค์ของน้องแกเลยก็แล้วกันนะ ตัวน้องเนี่ยเป็นเด็กที่มักจะถูกโยนเข้าห้องกักบริเวณบ่อยมาก ซึ่งมันมาจากการตามจับของเซมิน่าหรือไม่ก็ตัว CNC ห้องที่ใช้กักบริเวณยัยตัวแสบนั้นต้องเป็นห้องที่ไม่ได้รับการใช้ Security รุ่นใหม่หรือระบบดิจิตอล เพราะงั้นห้องขังของน้องเนี่ยเป็นสิ่งพิเศษที่รุ่นพี่สร้างขึ้นมาเพื่อกักบริเวณของยัยปีศาจน้อยตัวนี้โดยเฉพาะเลย ก็แบบว่าน้องแกเป็นคนค่อนข้างพิเศษอ่ะ ดังนั้นก็ต้องได้รับการปฏิบัติอย่างพิเศษ ก็ประมาณแบบว่าพิเศษใส่ไข่เพิ่มข้าวนั่นแหละ และถ้าถามว่าน้องแกเก่งขนาดไหนก็ประตูของชาเล่ที่มันโดนระเบิดบ่อยๆนั่นแหละ น้องแกสามารถเข้ามาได้อย่างชิวๆโดยไม่จำเป็นที่จะต้องทำลายประตูเลย และถึงแม้ว่าจะยกระดับความปลอดภัยให้มันมากขึ้นแล้ว มันก็ไม่สามารถต้านทานพรสวรรค์ของยายเด็กแสบนี้ได้อยู่ดี กูขอขอบคุณแทนประตูด้วยนะคำขอบคุณเป็นอะไรดีนะ ไม้เรียวดีหรือเปล่าเอ่ย กลับมาเข้าเรื่องต่อ ถึงจะบอกว่ามันเป็นห้องที่ใช้กักบริเวณน้องแก แต่น้องแกก็ดันคิดว่ามันเป็นห้องส่วนตัวของน้องแกไปแล้ว เนื่องจากเจ้าตัวเข้าออกห้องนี้บ่อยมาก แต่รู้หรือไม่ห้องนี้มันมีอะไรพิเศษอยู่ ซึ่งน้องแกก็โชว์ให้เห็นถึงสิ่งที่ซุกซ่อนภายในห้องแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกมมังงะที่เธอชอบ หรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งของของเธอ มันก็มักจะถูกแอบซ่อนอยู่ในนี้ แล้วของเหล่านั้นมันมาอยู่ในนี้ได้ยังไงล่ะ คำตอบง่ายๆก็คือ ระหว่างที่โดนจับน้องแกแอบเข้าเอาของพวกนี้เข้ามาด้วย ทีละนิดทีละหน่อย และเพราะว่าเจ้าตัวเข้าออกห้องนี้บ่อยมาก ดังนั้นของเหล่านั้นมันก็เลยมากตาม และนี่ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งซึ่งทำให้เจ้าตัวไม่เคยสำนึกผิดได้เลยนั่นเอง นี่มันเป็นพรสวรรค์ด้านการเป็นเด็กแสบล้วนๆเลยลูกเอ้ย ได้ข่าวว่าคุณแม่ตูกะเตรียมก้านมะยมไว้ให้หนูแล้ว เรื่องนี้หนูรู้หรือยังล่ะโคยูกิ แต่แล้วเมื่อความแตกของเรานั้นก็อันตรธานหายไปจากห้องสำนึกผิดในทันที และระบบ Security ก็เข้มงวดขึ้นกว่าเดิมด้วย สำหรับเรื่องราวของเด็กแสบประจำเซมิน่าอย่างคุโรอุซางิก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เรื่องราวของเธอคิดว่าในอนาคตก็คงจะมีบทบาทเพิ่มเติมอีก และเราก็จะมาพบกันใหม่ในตอนนั้นสำหรับในวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละ ในครั้งหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนั้น เราก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า